ออกกำลังกายแล้วรู้สึกแขนใหญ่ขาใหญ่ขึ้นแก้ยังไงดี ใครที่ติดปัญหานี้ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูน้ำตอบคำถามให้กับทางบ้านที่ส่งคำถามเข้ามาตอนที่ครูน้ำไลฟ์นะเราก็แบบเอ้ยมันเป็นปัญหาเนาะสำหรับสาวๆที่มีโครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่มาก่อนอะไรแบบเนี้ยแล้วเราออกกำลังกายเพื่อที่จะให้รูปร่างเราดีขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ปัญหาตรงที่เวลาที่เราไปเล่นเวทใช่ไหมเรารู้สึกว่าทำไงดีแขนมันใหญ่ขึ้นขามันใหญ่ขึ้นนะคะการที่แขนขาใหญ่ขึ้นมันเป็นความรู้สึกของเราล้วนๆเลย อันนี้คุณน้ำพูดตรงๆนะหนึ่งโอเคเราอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นเพราะอะไร เราสร้างกล้ามเนื้อถูกไหมคะ แล้วทีเนี้ยไอ้ไขมันที่มันยังไม่ลงอ่ะมันก็พอกเดิมอยู่แล้ว แล้วกล้ามเนื้อที่เราเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้หนาเข้าไปอีก แต่ครูน้ำอยากจะให้ทุกคนอ่ะโฟกัสไปที่เรื่องของสุขภาพยังไม่ต้องไปแคร์ว่ามันใหญ่อะทุกคนจริงๆ คือมันเดี๋ยวมันยุบเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เราสร้างกล้ามเนื้อมากพอนะทุกคน กล้ามเนื้อเหล่านั้นแหละมันจะย่อยสลายไขมันช่วยเผาผลาญไขมันให้กับเรา หลายคนติดตรงที่แบบอุ้ยไม่กล้าเล่นเวท ผู้หญิงหลายคนครูน้ำเจอเยอะมากนะคะ เข้าใจผิดเกี่ยวกับการเล่นเวทว่ากลัวจะตัวใหญ่กลัวจะตัวบึกแบบนักเพาะกายอะซึ่งนักเพาะกายที่เขาตัวใหญ่บางคนเขา take ฮอร์โมนนะคะผู้หญิงเนี่ยเล่นให้ตายพูดตรงๆ มันขึ้นยากมากมันไม่ได้มีฮอร์โมนแบบผู้ชาย บางคนที่เราเห็นว่าเขาเล่นแล้วแบบบึกมากๆนั่นคือ เขา take ฮอร์โมนด้วยนะคะแล้วเขาก็เล่นหนักมากแล้วก็กินหนักมาก ซึ่งถ้าเราเล่นแบบธรรมดามากๆเลยเนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใหญ่ค่ะ มันอาจจะรู้สึกใหญ่ในช่วงแรกอย่างที่คุณน้ำบอกว่ากล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้น ไขมันที่มันยังพอกอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้ลดลง เราก็อาจจะรู้สึกใหญ่ขึ้นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณน้ำแนะนำแบบนี้ว่าให้อดทนนิดนึง อดทนนิดนึงค่ะ แล้วก็ให้กลับมาโฟกัสที่เรื่องของสุขภาพ คุณอย่าเพิ่งไปดูรูปร่างปัจจุบันน่ะ คือพูดตรงๆนะ ถ้าเรายิ่งส่องกระจกแล้วเรายิ่งมองแต่ข้อบกพร่องของตัวเองว่าทำไมฉันแขนใหญ่ทำไมขาใหญ่พุงใหญ่ มันจะยิ่งเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกเครียด เรารู้สึกเกลียดตัวเอง เซลล์เราในร่างกายเรามันรู้สึกไม่ happy อ่ะ คุณน้ำให้แนวทางแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นมากๆกับการออกกำลังกาย จริงๆ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราขาใหญ่แขนใหญ่อ่ะ ที่เรารู้สึกแบบนั้นเพราะว่าเราเอาตัวเราอะไปเทียบกับคนที่เขาขาเล็กแขนเล็ก คือแต่ละคนมันก็มีโครงสร้างที่ต่างกันนึกออกไหม มีกรรมพันธุ์ที่ต่างกัน บางคนเขาเกิดมา แขนเขาลีบขาเขาเรียวอยู่แล้ว บางคนนั่นเป็นปัญหาเขาด้วยซ้ำนะคะ เขาก็ต้องหาวิธีทำยังไงให้มันแบบไม่ดูเป็นตะเกียบ ไม่ดูแห้งจนเกินไปเห็นไหม คนที่เขาขาเล็กแขนเล็กเขาก็รู้สึกว่าเขามีปัญหา ส่วนคนที่ขาใหญ่แขนใหญ่ก็รู้สึกว่ามีปัญหา ดังนั้นคุณน้ำให้กลับมาที่การยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นก่อนเลยอันดับแรก เมื่อก่อนคุณน้ำก็เข้าใจนะที่เรารู้สึกว่าเราแขนใหญ่คุณน้ำก็เป็นคนที่โครงสร้างใหญ่ อยู่ที่เราเอาตัวเราไปเทียบกับใครอะถ้าคุณไปเทียบกับคนที่เขาเป็นตะเกียบ คนที่เขาผอมแห้งอะเราก็จะรู้สึกแขนเราใหญ่ เวลาที่ครูน้ำอะรู้สึกแขนตัวเองใหญ่ใช่ปะครูน้ำก็บ่นว่าแขนตัวเองใหญ่ แต่ว่าคนที่เขาตัวใหญ่กว่าเราโอ้โหถ้าครูน้ำแขนใหญ่แล้วพี่จะเรียกว่าแขนอะไรเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราแขนใหญ่ขาใหญ่เราเอาตัวเราไปเทียบ เรากำลังเอาตัวเราเนี่ยไปเทียบกับคนที่เขา เล็กกว่าเรา เราก็จะรู้สึกด้อยค่าในตัวเองนะคะ ดังนั้นกลับมาโฟกัสที่สุขภาพทุกคน สิ่งที่เราทำอยู่อะทำไปเถอะค่ะ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งพอไขมันมันลดลงมัดกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น เดี๋ยวมันจะกระชับเอง ต่อให้มันใหญ่แต่มันเป็นแขนที่กระชับและทรงพลังอะมันดูมีเสน่ห์มากกว่าแขนตะเกียบขาตะเกียบอีกนะ จริงๆ หรือบางคนเขาไปดูดไขมันอะทุกคนดูดไขมันจนมันเล็กอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แล้วแต่เวใครเวมันนะคะ ดังนั้นเราอย่าเอาวิธีที่เรา ทำอยู่อะด้วยความเขาเรียกว่าอะไรดี ด้วยวินัยที่เราทำอยู่อะออกกำลังกายสร้างร่างกายให้แข็งแรงอย่าเอาไปเทียบกับคนที่เขาไปผ่านอะไรแบบนั้นมาดีกว่าค่ะ คือจงภูมิใจในตัวเองให้ได้อะโครงสร้างเราเป็นแบบไหนภูมิใจในตัวเองให้ได้ แล้วทำสิ่งนั้นแหละที่มัน support การออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกวันทำให้มันกระชับขึ้นเดี๋ยวมันกระชับขึ้นเองนะคะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็ทำให้จิตใจเราเบิกบาน ไม่ต้องเอาตัวเราไปเทียบกับใคร แล้วคุณจะหลุดออกมาจากปัญหาขาใหญ่แขนใหญ่นู่นนี่นั่นหาเรื่องติตัวเอง ชื่นชมในความเป็นตัวตนของคุณนั่นแหละ ช่วงที่คุณน้ำรู้สึกไม่มั่นใจเรื่องแขนเรื่องขาตัวเองเนี่ยคุณน้ำก็ไปแก้ด้วยการที่หนึ่งเราลองดูคนที่เขาเป็นโครงสร้างเดียวกันกับเราอะถ้าเขาสร้าง body build body ออกมาแล้วมันได้ประมาณไหนอะเราก็จะรู้สึกว่าโอเค แขนเขาก็ดูสมส่วนนะ ซึ่งถ้ามาดูแค่ตัวเรามันก็ดูสมส่วนไง เพราะตัวเราใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วแขนเรามันก็พอดีอะมันก็ดู balance อะคือคุณน้ำก็อยากจะให้ทุกคนรู้เนาะว่า ไม่ต้องกลัวใหญ่สำหรับคุณผู้หญิง ถ้าคุณไม่ได้ไป take ฮอร์โมน ไม่ได้กินมากจนเกินไป มันไม่ใหญ่แน่นอนทุกคน ต่อให้มันใหญ่อะแต่ว่ามันเป็นการกระชับขึ้น มีกล้ามเนื้อ มันดูเซ็กซี่จะตาย ลองไปหาคนที่เขาหุ่นใกล้เคียงกับเรา ไม่ใช่ไปเอาคนที่เขาเป็นกรรมพันธุ์นั้นน่ะ คือเขาตัวเล็กแขนเล็กแขนลีบแบบดาราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาไปเทียบอย่างนั้นน่ะ เราจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยค่ะ ดีแค่ไหนแล้วที่เรามีแขน ดีแค่ไหนแล้วที่เรามีขา ถ้ามันจะใหญ่ก็ช่างมันเถอะ ขอให้มันแข็งแรงและสมบูรณ์ พาเราเดิน พาเราทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ คิดแบบนี้สบายใจกว่าเยอะนะคะ แล้วก็โฟกัสไปถึงเรื่องของสุขภาพแบบนี้ดีกว่าค่ะทุกคน หมั่นลงมือทำเรื่อยๆ อย่างมีความสุข ฝึกชื่นชมในตัวตนของเราอะในความเป็นเราอะนั่นแหละในโครงสร้างของเราอะไม่นานทุกคนจากคนที่ตัวใหญ่มากๆอย่างคุณน้ำเองเคยตัวใหญ่ใช่ไหมมันก็บึบบับไปหมดนะคะ แล้วพอเราลงมาได้อะมันก็สมส่วนดีที่สุดแล้ว ช่วงหนึ่งที่คุณน้ำเคยผอมมากๆอะคุณน้ำก็ยังมีความรู้สึกว่าแขนใหญ่ตลอดเวลา จนปล่อยตัวมาแบบตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงใช่ไหมแล้วเราก็มองย้อนกลับไปดูเฮ้ยเมื่อก่อนแขนเราเล็กนะแต่ทำไมตอนนั้นเราถึงคิดว่าแขนเราใหญ่เห็นไหมคะมันอยู่ที่ความคิดเราอย่างเดียวเลย ดังนั้นก็เลยอยากจะฝากทุกคนไว้ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องขาใหญ่แขนใหญ่ขอให้สุขภาพแข็งแรง เมื่อวันหนึ่งที่ไขมันเราลงกล้ามเนื้อเรามากขึ้น เราจะกลายเป็นคนหุ่นดีเองค่ะ โอเค ก็ขอบคุณคำถามจากทางบ้านนะ คุณน้ำก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่พัฒนาตัวเองออกกำลังกายเนาะนั่นแหละอย่าเพิ่งท้อทุกคนสิ่งที่เราทำมันดีมากๆแล้ว แต่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอด้วยความสุขนะคะ อย่าด้อยค่าตัวเองอย่าว่าตัวเองนะมีความสุขกับการเป็นตัวเราให้ได้ แล้วคุณจะรู้สึก happy ในการใช้ชีวิตทุกวันค่ะ ใครที่มีคำถามอื่นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามคุณน้ำไว้ได้นะ คุณน้ำก็จะมารวบรวมทำเป็นคลิปดีๆแบบนี้เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะมีไลฟ์แชร์แบ่งปันแนวคิดดีๆด้วยเนาะให้เราเอาไปสรรสร้างชีวิตที่เราคู่ควรนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ